อ่ะน้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมหนองไฟฟ้าสต้มปลาจีนยศตีบนครับ
ไฟ อ่า ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สามนาทีครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่าสตรีบนครับ
ก็อยู่ที่อุบลเลยเหมือนเดิมที่เดิม มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมไฟต์นี้
สร้างมะนาวแล้วก็รถบัส
เพื่อนเพื่อนๆพี่ในค่ายเชื่อกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ สิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกับมณีแดง
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกด้วย และเราได้ศึกษาเกมวันต่อยเขายัง
ก็ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยครับ
อ่า ตามสไตล์เรานะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธกันบนเวที
ครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่อุบลครับ
ที่อุบลอันช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
สร้างไปก็สร้างต่อยครับ
ต่อย ต่อยกับ
แก้แขนตายครับ
อ่าวันนั้นเป็นไง
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปด้วย เวทเท่าไหร่วันต่อยกันเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดวันนี้ก็ต่อยร้อยสิบเจ็ด
ครับ
เมื่อเช้านี้สอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
สวัสดีครับ
มาพอดีพอดีเลยคือมาสบาย
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไง
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
พร้อมครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
สี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ร้อยครับ
หลักร้อยบวก คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญช่วยแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเรือดอกไม้ป่าคืนนี้เราจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
อ่ะ วันนี้ขอโชคดีนะ ขอบคุณมากครับ
จุดจุดห้าครับปอนด์หนึ่ง
อ๋อ อ่ะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมมานีแรงไฟเตอร์มวยไทยครับผม
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สามสัปดาห์เต็มครับผม
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จิตอาสาบางแก้วครับผม
อยู่ที่
พัทลุงครับผม
อยู่ที่นู่นเลยแล้วมีใครเป็นผู้ป้องผู้ซ้อมเรา
ครับผม มีศีลธรรมนิโรธนะครับ
ก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่น้องในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดปีครับผม
สูงเท่าไหร่ตอนนี้
สูงร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆเรามวยสไตล์เลยครับ
ห้าสิบเก้า ครบเครื่องครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอกับดอกไม้ป่าดอกไม้ป่าเคยต่อยกันไหม
ครับผม ยังครับผม
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมวันต่อยเขายัง
ครับผม ดูดูดูครับ
เขามวยสไตล์
ครบเครื่องด้วยครับผม
เราคนนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนให้ดี
ไปเรื่อยๆตามสไตล์ของครับผม
อ่าล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ที่รังสิตครับผม
วันนั้นต่อยกับ
เพชรธรรมราชครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสี่ครับ
อืมวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสิบแปดสิบเจ็ดนะครับ
ร้อยอืมวันนี้ต่อยร้อยสิบเจ็ดเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ครับผม มาเกินปอนด์หนึงครับ
ตอนหนึ่งก็มาวิ่งตอนเช้าเอายืดเส้นยืดสายเอา
ครับผม ใช่ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
แล้วเราต่อยตั้งแต่ไฟต์นั้นแล้วหยุดไปกี่เดือนเนี่ย
เดือนเดียวครับผม
เดือนเดียว อ๋อก็
พักต่อยเออซ้อมตลอดครับ
ก็ซ้อมปกติแล้วเนาะอืมไฟต์นี้คุมมากี่กิโลนะ
ครับผม ผมมาประมาณเกือบกับห้ากิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สามสิบห้าครั้งครับ
เราคนจังหวัด
พัทลุงครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากแรงใจแรงเชียร์ครับคืนนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับผม
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากคร
ครับผมครับผัม
บ